สวัสดีจะมาชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ GTA san อ่ะก็ทำเยอะใช่หรอแต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนแตกไฟล์แบบตัวเต็มนะครับ ไม่ได้สอนแบบวิธีการโหลดแล้วนะครับ ที่ตอนนั้นนะผมโหลดแล้วแล้วผมก็มาสอนแตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะสอนแตกเลยนะครับ มาครั้งแรกให้เรากดมาที่แอป ZArchiver นะครับ ต่อไปก็ให้เรามากดที่ดาวน์โหลดหนึ่งครั้งครับ ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เราหาไฟล์นะครับ ที่ตัวเองโหลด ผมก็จะลดแต่ง30คันนะครับ ไม่ใช่ลดแต่ง10คันนะครับ V30 กดเข้าไปครับแล้วก็กดคำว่าดูนะครับ ดูเสร็จนะครับก็มันก็จะมีสามไฟล์นะ นี่ครับนี่ตอนนี้มาให้เรามาดูที่ส่วนตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ของทุกคนรุ่นไหนก็เอาตอนนั้น Android 11 ขึ้นไปก็ 12 13 14 15 ก็เอาข้างบนครับ แต่ว่าถ้า 39 ก็ 8 7 6 5 4 3 2 ก็ 876 อะไรนะก็เอาข้างล่างครับ ผมจะเอาข้างบนนะครับแล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเลยนะครับ รอสักครู่นะครับผมมันจะติดตั้งช้านิดนึงโอเคได้ละต่อไปก็ให้เรามาดูนะครับถ้าโหลดเสร็จแล้วให้เรากดค้างทีหนึ่งครับ คัดลอกกด2จุดกด Android กด Data แล้วก็วางครับ แต่มันจะไม่ดับด้วย แล้วถ้าเข้าไม่ได้นะครับ ก็มาทำวิธีนี้ได้เลยนะครับคนครับเพื่อทำวิธีนี้แล้วได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็จะไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้แสดงว่ามันเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับมือถือคนครับ ถ้ามันทำไม่ได้แล้วมาใช้วิธีของ Android 13 นี่ครับ ก็สามารถทำได้นะครับ มาแต่ว่าผมจะมาสอนแตกไฟล์อันนี้ก่อนครับก็แตกให้มันเสร็จเลยนะครับ แตกเสร็จให้เราเข้าเกมนะ ว่าหน้าจอดำไหมนะ แตกเสร็จแล้วเข้าเกมหน้าจอดำก็มาใช้วิธีตามวิธีนี้กับผมเลยนะเดี๋ยวขอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเค ขอรอนะ รอ โทรศัพท์ใครเน็ตแรงอันทำแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าได้เลย แบบจะได้ไวมากนะครับ นะ ได้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลองเข้าเกมดูนะ ว่ามันน่าจะดำไหม ถ้าน่าจะไม่ดำก็เล่นได้เลยนะครับ ถ้าไม่น่าจะไม่ดำก็สามารถเล่นได้เลยครับ ถ้าหน้าจอ ดำนะครับ เดี๋ยวผม หน้าจอดำนะครับ ก็ให้เรานะครับ เข้ามาที่ ตรงนี้ครับ ถ้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้เรานะหานี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปหนึ่งครั้ง นี่ครับแล้วเราก็ติ๊กแล้วเราก็ กดตรงนี้นะครับ ที่ให้หมดแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ลบนะครับ พอเราลบเสร็จแล้วให้เราออกมาหน้าหินครับกดเข้าตรงนี้ครับ กดเข้าตรงที่เราโหลดแล้วก็กดตรงนี้เข้าไปแล้วกด3จุดแล้วก็ติ๊ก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 นี่ครับ ติ๊กให้หมดนะครับ ให้เหลือนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นอาการเดิม ติ๊กติ๊กอย่างนี้นะ ติ๊กอย่างนี้เลยนะอย่างนี้อย่างนี้เลย นี่ก็กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ กดลอกกด2จุด Android Data แล้วก็เข้ามาที่ File แล้วก็ วาง นำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมด นี่ หน้าจอดำไม่ดำแน่นอนนะครับ ก็ รับรองครับ เล่นได้ 100% นี่นะครับ เล่นได้แบบนี้เลย นี่เล่นได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นได้นะ ทำ น่าจะได้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ได้แต่ผมคนเดียวนะทุกคนเลยนะครับที่ได้ทำได้ ทุกคนเลย วันนี้จะเป็นมารถแต่งนะครับ รถแต่งรถแต่ง รถแต่ง ก็จะมี คันนี้ด้วยนะครับดูก็จะมี พวกนี้ครับ รถแต่งนะครับ รถแต่งนะ พี่คันนี้เนี่ย เท่เลยคน ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็มีแค่นี้แหละนะ